จากนั้นก็ตรงนี้นะครับจะมี Revolution Revolution Sensor เป็นการตรวจจับ วงโคจรการหมุนของมอเตอร์ เขาจะมี ตัวเซ็นเซอร์จับอยู่ที่ใต้ถัง อยู่บริเวณคลัตช์นะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กอยู่ที่พูเล่ ของแกนซัก หรือคลัตช์อยู่ตรงพูเล่ของคลัตช์ เมื่อมอเตอร์หมุนมันจะโยงผ่านสายพานนะครับ มาที่พูเล่ของคลัตช์ เมื่อมอเตอร์หมุนคลัตช์พูเล่ก็จะถูกหมุนด้วยสายพาน ทำให้แม่เหล็กนะครับ หมุนรอบ แล้วก็มาตัดกับเซ็นเซอร์นะครับ โดยจับเวลาเป็นวินาที ซี พี ยู ทำการตรวจจับอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ปั๊บเนี่ยก็จะร้องติดๆเครื่องไม่ทำงานครับ อันนี้ก็คือตรวจจับการหมุนของมอเตอร์ มันก็จะมีสามสีครับ pink ก็ชมพู แอล จี ก็คือสีเขียวสว่าง เขียวอ่อนนั่นเองครับ เขียวสว่างนะครับ ส่วน Y ก็คือเหลือง เหลืองจะมีสามเส้น สามเส้นนี้จะเป็นเส้นเล็กๆอยู่ในท่อนะครับ ท่อใสๆ นี่ครับ ท่อใสๆอย่างนี้ครับ ก็จะอยู่สามเส้นนี้ครับ เขียวเหลืองชมพู เป็นเส้นเล็กๆ เพราะกินกระแสน้อยนะครับ เขาก็จะส่งไฟไปบอก เข้าไปในแผงนะครับ บอก ซี พี ยู นะครับ ว่าได้รอบหรือไม่ นี่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ใต้ถังนะครับ บริเวณคลัตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็คือพูเล่ของคลัตช์คลัตช์ก็อยู่ตรงนี้ เมื่อนี่คือสายพาน สายพานหมุนปั๊บนะครับ คลัตช์เนี่ยก็จะมาตัดกับ เซ็นเซอร์นะครับ เวลามันหมุนวุบเนี่ยมันจะมาตัดกับไอ้เซ็นเซอร์ตรงนี้ อำนาจแม่เหล็กนะครับ มันดึง มันจะมา ทำให้ตรงนี้เกิดแรงไฟเปลี่ยนแปลงได้ เขาก็จะนับรอบเป็นวินาทีนะครับ ว่าวินาทีได้กี่รอบ ถ้าได้ตามรอบที่เขากำหนด เขาก็จะ ทำงานต่อไปครับ ถ้าไม่ได้ก็จะหยุด ร้องติดๆทันที นี่นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์ก็อยู่ตรงนี้ครับ มอเตอร์ก็จะมีพูเล่เหมือนกันนะครับ แล้วพูเล่ของมอเตอร์อยู่ด้านล่างนี่ นี่พูเล่ของมอเตอร์อยู่ด้านล่างนี่ ส่วนพูเล่ของคลัตช์จะอยู่ด้านบนนี่ จะโยงด้วยกันด้วยสายพาน เมื่อมอเตอร์หมุนนะครับพูเล่ก็จะหมุน พูเล่ของคลัตช์ก็จะหมุนไปด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น แม่เหล็ก เวลามันหมุนเนี่ย มันจะมาตัดผ่านไอ้ เซ็นเซอร์นะครับ ที่แปะอยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลือง สีชมพู สีเหลือง สีเขียว ที่อยู่ในท่อใสนี่นะครับ มันจะตัดผ่านและนับรอบเป็นวินาทีครับ Regulation Sensor สายสีชมพูนะครับวิ่งมานี่ ก็จะมีจัมนะครับเป็นสามเส้นออกไปอีกแล้วนะครับ จัมเป็นสามเส้นออกไปนะครับ พิงนะครับก็จะไปที่ water level sensor ก็หมายถึงไปที่ pressure switch นั่นเองครับ water level sensor ก็คือ pressure switch นั่นเอง ก็เป็นตัวตรวจจับระดับน้ำ เป็นตัวตรวจจับระดับน้ำนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับ ทันทีที่เรากดปุ่ม power สายไฟ เอ ซี นะครับ จะทำการต่อเข้ามานะครับหนึ่งเส้นนะครับ เรียกว่าสาย common ซึ่งสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสีเทานั่นเองครับ เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับ ไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลยนะครับ ปุ่มเดียว รอประมาณสามวินาทีนะครับ รอประมาณสามวินาที ถ้า pressure ตัวนี้ไม่สร้างความถี่ เครื่องก็จะร้องติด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 แล้วก็ไม่สามารถทำงานอีกต่อไปเลยนะครับ จะหยุดทำงานไปเลย แล้วก็ร้องติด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 นะครับ ตรงนี้นะครับ กด power ปุ่มเดียวนะครับ เขาจะแสดงอาการออกมาอย่างนี้ ถ้าในกรณีที่โดนหนูมันกัดสายไฟขาด ไม่ว่าจะเป็นเส้นนี้นะครับ หรือเส้นนี้ ความถี่มันก็จะไม่สร้างนะครับ เมื่อความถี่ไม่สร้างปั๊บ เมื่อเรากดปุ่ม power ปุ๊บ ประมาณสามวิ มันก็จะร้องติดติดติดมีไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ไม่มีการทำงานอีกต่อไปครับ เขาจะมีการตรวจจับเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ก่อน ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับน้ำนะครับ เมื่อความถี่ต่ำ เมื่อความถี่ต่ำลงน้ำจะสูงขึ้นนะครับ และเมื่อมีความถี่สูงขึ้นน้ำก็จะต่ำลงเรื่อยๆครับ เมื่อถึงจุดที่กำหนดนะครับ ถ้าน้ำต่ำลงจนถึงที่กำหนด ก็คือน้ำหมดถังเขาก็จะทำการสั่งปั่นแห้ง แต่ถ้าน้ำขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าความถี่ต่ำลงมาเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่าน้ำจะขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำขึ้นสูงไปถึงจุดจุดหนึ่ง ซี พี ยู ก็จะรับรู้ว่าน้ำได้ระดับของเขา เขาก็จะสั่งมอเตอร์หมุนซ้ายขวาครับ สั่งมอเตอร์นี้หมุนซ้ายขวา อันนี้ก็คือ pressure switch นะครับ ก็จะใช้สีส้ม orange สีส้ม แล้วก็สายสีชมพู สายสีชมพูนี้ก็จะเป็น สายสีชมพูนี้ก็จะเป็น ground นะครับ รู้ได้อย่างไรว่าเป็น ground เพราะว่ามันมาทางนี้ด้วย มาทาง regulation sensor ก็เป็นสีชมพู แล้วมาทาง water level sensor ก็เป็นสีชมพู อันนี้ก็เราก็สามารถรู้ได้ว่าสายสีชมพูเป็นสาย ground นั่นเองครับ เป็นสาย ground Ground ดี ซี นะครับ ground กระแสตรง Pressure Switch ตัวนี้คือ Pressure Switch ครับ Pressure Switch ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ Pressure Switch หน้าตา Pressure Switch หน้าตาแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับ มีสายสองเส้นสีส้มกับสีชมพูครับ